ปุยฝ้าย AF หันหลังให้วงการบันเทิงชีวิตหลังเลิกเป็นนักร้องของเธอเป็นอย่างไร ปุยฝ้าย AF หรือปุยฝ้าย ณัฎฐพัชร์ วิภัทรเดชสาวสวยมากความสามารถจากเวที AF ที่เคยฝากผลงานไว้ในวงการบันเทิงวันนี้เธอได้หันหลังให้กับวงการบันเทิงและเลือกเดินบนเส้นทางธุรกิจโดยเธอเป็นเจ้าของธุรกิจโรงงานน้ำพริกปุยแสบปากและดูเหมือนว่าชีวิตของเธอหลังจากเลิกเป็นนักร้องนั้นกำลังไปได้สวยล่าสุดเธอได้มาเปิดเผยชีวิตหลังเลิกเป็นนักร้องในรายการเมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ดของแก้มบุ๋มปรียาดาและนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจ ปุยฝ้าย AF กับชีวิตหลังเลิกเป็นนักร้อง ปุยฝ้ายได้ออกมาเปิดเผยถึงชีวิตหลังเลิกเป็นนักร้องว่าตอนนี้เธอมุ่งเน้นไปที่ธุรกิจน้ำพริกปุยแสบปากเป็นหลักและแทบไม่ได้รับงานในวงการบันเทิงเธออธิบายว่าเวลาส่วนใหญ่ของเธอถูกใช้ไปกับการดูแลธุรกิจซึ่งกำลังไปได้ดีและเธอยังยอมรับว่าธุรกิจน้ำพริกเหมือนลูกของเธอที่เธอฟูมฟักมาและอยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุด ปุยฝ้าย AF กับแผนการมีลูก นอกจากเรื่องธุรกิจแล้วปุยฝ้ายยังได้เปิดเผยถึงแผนการมีลูกโดยเธอยอมรับว่าตอนนี้ยังไม่ได้เก็บไข่และเป็นโรค PCOS มีภาวะไข่ไม่ตกเธอบอกว่าเธอไม่มีประจำเดือนและไปตรวจก็พบว่าเป็น PCOS เธอได้ขอให้แก้มบุ๋มช่วยไปคุยกับสามีของเธอพี่ตามให้หน่อยว่าการเก็บไข่มันไม่ได้เป็นอะไรเพราะสามีของเธอบอกว่าคนสมัยก่อนทำไมถึงคลอดกันได้ มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตหลายคนต่างแสดงความเห็นว่าปุยฝ้ายเป็นคนเก่ง ที่สามารถประสบความสำเร็จ ทั้งในวงการบันเทิงและในธุรกิจนอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตบางส่วนที่แสดงความเห็นว่าการที่ปุยฝ้ายหันหลังให้กับวงการบันเทิงอาจเป็นเพราะเธอเบื่อกับชีวิตในวงการหรืออาจเป็นเพราะเธอต้องการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายและมุ่งเน้นไปที่ครอบครัวและธุรกิจมากกว่า สรุป ปุยฝ้าย AF เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จ ทั้งในวงการบันเทิงและในธุรกิจเธอได้ตัดสินใจหันหลังให้กับวงการบันเทิงเพื่อที่จะมุ่งเน้นไปที่ธุรกิจและครอบครัวซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและมีความสามารถและชีวิตของเธอหลังจากเลิกเป็นนักร้องก็กำลังไปได้สวย